Volvo for Life ใครๆก็รู้ว่าแบรนด์นี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัย และวันนี้เจี๊ยบก็มีหนึ่งคันมานำเสนอ ต้องบอกเลยว่าประวัติเขามาดีมากๆ เข้าศูนย์ครบ มือเดียวออกห้างไมล์แท้กับคันนี้เลย Volvo V สี่สิบ T ห้า ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ Volvo V สี่สิบ คันนี้นะคะ เป็นรถสไตล์สปอร์ตแฮชแบ็กที่เหมาะกับคน Gen Y อย่างคุณนะคะ อย่างในส่วนการดีไซน์ของฝากระโปรงก็จะมีเส้นสายโค้งมน ดูลื่นไหลเพรียวลมอย่างลงตัวตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบ Active Xenon Headlight มี Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้ แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก มาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงิน ซึ่งตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตู มาด้วยสีฟ้าสดใสแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขาก็คงความเท่สปอร์ตตามสไตล์ Volvo เลยนะคะ อย่างไฟท้ายของเขา การดีไซน์ก็จะมีความลากยาวโค้งมนลงมาจากด้านบนถึงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ถึง สี่ จุด เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะคะ และด้านล่างสุดท่อไอเสียของเขาครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบคู่นะคะ ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นเป็นรถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าภายในด้านหลังคือสามารถจุสัมภาระได้เยอะมาก สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะคะ และริ้วรอยคือน้อยมากๆค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าต้องบอกเลยว่าดูล้ำมากๆ แล้วเข้ามาและเห็นโดดเด่นเลยนั่นก็คือนี่เลย เบาะของเขานั่นเองนะคะ ที่เป็นทรงสปอร์ตสีดำ ตรงกลางสลักด้วย R Design เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้ด้วย แล้วก็มีปีกโอบกระชับมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เรานั่งก็รู้สึกสบายนั่งได้กระชับมากๆค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นโทนสีดำ เพิ่มความหรูหราด้วย trim โครเมียมสีเงินนั่นเองนะคะ ถัดกันมาในส่วนของคอนโซลกลางมีหน้าจอมาให้นะคะ เข้ามาฟังเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้โดย control ผ่านปุ่มตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลยนะคะ ถัดกันมาในส่วนของแอร์นะคะ มีปุ่มปรับแอร์ ปุ่มปรับแรงลม แล้วก็ปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก Speed G-Tronic นั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี item ซ่อนอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง สอง ตำแหน่ง ตรงกลางเปิดออกมาได้อีกนี่เลย มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วย หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็มีอีกนี่เลย เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ หรือจะใส่เอกสารก็ได้เช่นกัน โดยรวมๆด้านหน้าถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังเขาก็ดีไซน์ให้ดูสปอร์ตเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำ ตรงกลางสลักด้วยลาย R Design เท่ๆแบบนี้เลย แถมยังนั่งได้ถึง สาม ที่นั่งเลยนะคะ แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้นี่เลยค่ะ เป็นที่เท้าแขนนุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ยังเปิดออกมาได้อีก เป็นที่วางแก้วน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่งเลย ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันนี้จริงๆต้องหลงรักแน่นอนเลยค่ะ Volvo V สี่สิบ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน cc ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้า และยังมีระบบ Active Headlight โดยระบบจะใช้วิธีการตรวจจับแสงสว่างหากพบว่าเป็นแสงเส้นทางกลางคืน ที่ปลอดแสงไฟส่องสว่างกลางถนน ระบบจะเปิดไฟสูงขึ้นอัตโนมัติ และจะแบ่งการกระจายแสงออกเป็นอุโมงค์ เมื่อมีรถสวนมา หรือมีรถคันอื่นที่อยู่ด้านหน้า เพื่อไม่ให้ไฟกระทบรบกวนสายตาผู้สัญจรคันอื่นๆ ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Volvo V สี่สิบ คันนี้มาด้วยราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมโปรโมชั่นพิเศษออกรถฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย